ณัฏฐ์ดูดวงเจาะชีวิต ดวงของคุณจะเป็นอย่างไรให้ณัฏฐ์มาเจาะชีวิตคุณนะคะ ช่วงเวลาต่อจากนี้คุณอาจจะได้รู้คำตอบที่คุณอยากรู้มานานก็ได้เกี่ยวกับเรื่องของดวงสำหรับคลิปนี้ค่ะเป็นคลิปของคนที่เกิดในวันพุธนะคะ ประจำเดือนกรกฎาคม 2563 เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าดวงของคุณจะเป็นยังไงบ้างค่ะ ณัฏฐ์ได้ทำการเลือกไพ่เอาไว้แล้วนะคะทั้งหมด 12 ใบ แล้ววางเอาไว้เรียบร้อยแล้วด้วยค่ะ ก็คือทั้ง 12 เรื่องราวแทน 12 ตำแหน่งนะคะ แล้ววันนี้นะจะใช้ไพ่ทั้งหมด 3 สำรับในการดูนะคะ ก็คือสำรับสีน้ำเงินนะคะ เป็นไพ่หลักและสำรับเสริมคือไพ่สีแดง และสุดท้ายนะคะ นั่นก็คือไพ่คำแนะนำค่ะ ณัฏฐ์ต้องบอกนิดนึงนะคะว่าบางทีดวงของคุณอาจจะมาเร็วหรือว่ามาช้ากว่าปกติสักเล็กน้อย กว่าเดือนกรกฎาคมสักเล็กน้อยนะคะ อันนี้จำเป็นที่จะต้องสังเกตตัวเองดีๆ ฝากช่องทางการติดตามเอาไว้นิดนึงนะคะ Facebook Fanpage และ YouTube Channel ที่มีชื่อว่าณัฏฐ์ดูดวงเจาะชีวิต ใน Facebook Fanpage จะมีการไลฟ์สดทุกวันอังคารและวันศุกร์ช่วงเวลาประมาณ2ขอโทษค่ะ ทุกวันอังคารและวันศุกร์นะคะ คือช่วงเวลาหลังจากละครภาคค่ำจบแล้วเรียบร้อยนะคะ คุณสามารถเข้าไปเลือกดูเลือกฟังกันได้เลยสำหรับใน สำหรับ Facebook Fanpage นะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่มาทันไลฟ์สดเนี่ย คุณก็จะสามารถถามคำถามได้แบบสดๆกันเลยทีเดียวค่ะ ฝากกด Subscribe ให้ณัฏฐ์ด้วยนะคะในช่อง YouTube โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูไพ่กัน ไพ่ใบแรกนะคะ แทนตำแหน่งของความเป็นตัวตนของคุณ จิตใต้สำนึกของคุณ ไพ่ใบนี้เนี่ยสามารถลิงก์ได้กับแทบทุกใบเลยนะคะ เพราะไม่ว่าจะเป็นเรื่องร้ายเรื่องดีในชีวิตนะคะ มักจะส่งผลกระทบต่อสภาวะจิตใจทั้งนั้นเลยนะคะไพ่ใบแรกขึ้นมาแบบนี้เนี่ยแสดงว่าชาววันพุธเองเป็นคนที่มุ่งมานะบรรยากาศนะคะนี่คือบรรยากาศความรู้สึกของคุณคุณมุ่งมั่นที่จะทำอะไรบางอย่าง อาจจะเป็นเรื่องเรียนอยากที่จะเรียนให้สำเร็จหรือแม้แต่กระทั่งเรื่องงานที่จะต้องทำงานที่ได้รับมอบหมายให้ลุล่วงสำเร็จไปได้ด้วยดีนะคะ อันนี้คือความมุ่งมั่นของคุณบรรยากาศของคุณเปิดไพ่เพิ่มเติมให้นะคะ ในขณะเดียวกันคุณจำเป็นที่จะต้องทำงานกับคนหลากหลายรูปแบบนะคะ แล้วก็คือมันเหมือนกับว่าตัวคุณนะคะ มีวิธีการทำงานในแบบของคุณนั่นแหละนะคะ แล้วคุณก็รู้ว่าคุณจะต้องจัดแจงมันยังไงด้วยวิธีการแบบไหนอะค่ะ จะเป็นในลักษณะนี้ แต่ในขณะเดียวกันด้วยความที่มันคือไพ่ความเป็นตัวตนนะคะ บางทีอะ เรื่องมันอาจจะไม่ได้ไปโฟกัสกับเรื่องงานอย่างเดียวอะค่ะ มันอาจจะไปโฟกัสเกี่ยวข้องกับเรื่องอะไรบางอย่างที่คุณตั้งใจและมุ่งมั่นอยากที่จะให้มันสำเร็จและเป็นจริงได้ในช่วงของเดือนกรกฎาคมค่ะ บางทีคุณอาจจะอยากที่จะมีเป้าหมายนะคะ เดือนกรกฎาคมอยากที่จะลดน้ำหนักให้ได้ประมาณ 5 โลหรือว่า 3 โลต่อเดือนนะคะ ก็จะประมาณ 3 โลนี่แหละค่ะ อันนี้คือเป้าหมายที่คุณพยายามที่จะทำมันนะคะ เพราะว่าเรื่องรูปลักษณ์ภายนอกของชาววันพุธเองอะค่ะ ในช่วงเดือนนี้ก็ค่อนข้างที่จะ มีความสำคัญมากพอสมควร เปิดไพ่คำแนะนำเพิ่มให้นะคะดูซิว่าความเป็นตัวตนของคุณจะเป็นยังไง ขอบคุณทุกอย่างที่เข้ามาในชีวิตนะคะมันทำให้คุณเป็นคุณในทุกวันนี้ค่ะ ใช่หรือเปล่าการที่คุณมีความคิดแบบนี้มีวิธีการแบบนี้มันก็คือทุกอย่างในอดีตที่ผ่านมาหล่อหลอมจนทำให้คุณกลายเป็นคุณ ต่อมาค่ะเรามาดูในเรื่องของการเงินกันบ้างการเงินของชาววันพุธนะคะ การเงินในช่วงนี้ต้องบอกเลยว่าคุณมักจะหมดเงินไปกับของที่คุณชอบเสื้อผ้าหน้าผมดนตรีหรือแม้แต่กระทั่งการเรียนก็ได้เหมือนกันบางทีตัวคุณอาจจะไปเรียนคอร์สเสริมเพิ่มเติมอะไรบางอย่างเอาไว้เรียนกีตาร์ก็ได้นะคะหรือว่าเรียนในเชิงวิชาการก็ได้พอไพ่ตำแหน่งของพระแม่สุรสวดีนั่นก็คือ ผู้ที่มีปัญญาชาววันพุธเองสามารถขอพรและอธิษฐานถึงพระแม่สุรสวดีได้เลย นะคะในเรื่องของการเงินในขณะเดียวกันแสดงว่าคุณจะต้องมีเงินเข้ามานั่นแหละเพื่อที่จะให้คุณใช้จ่ายออกไปถ้าคาดหวังในเรื่องของการเก็บเงินเก็บทองก็อาจจะไม่ได้โดดเด่นนะคะแต่ว่ามีเงินใช้ ต่อมาค่ะเรามาดูในเรื่องของเพื่อนพ้องกันบ้างเพื่อนพ้องของชาววันพุธนะคะเพื่อนของคุณ ช่วงนี้คุณอาจจะโดนเพื่อนหักหลังก็ได้อันนี้ต้องพูดตรงๆคือบางทีเพื่อนเขาแอบไปทำอะไรให้คุณเจ็บช้ำน้ำใจทั้งซึ่งหน้าและลับหลังแล้วพอคุณรู้เขาก็ไปเลยแบบนี้ค่ะไม่ค่อยได้สนใจความรู้สึกของคุณเท่าที่ควรสำหรับชาววันพุธนะคะดังนั้นในเรื่องของเพื่อนเนี่ยน่าจะเปิดไพ่เพิ่มเติมให้อีกหนึ่งใบดูซิว่าจะเป็นยังไงต่อไปในบรรยากาศของเพื่อน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะคุณค่อนข้างที่จะดีตรงที่ว่าครอบครัวคุณค่อนข้างที่จะอบอุ่นและมีความสุขดังนั้นมีปัญหาเรื่องเพื่อนไม่เป็นไรฉันไม่ซีเรียสเผลอๆค่ะพ่อแม่คุณอาจจะมาแนะนำหรือว่าชี้แนะแนวทางให้คุณก็ได้ว่าควรที่จะทำยังไงนะคะในความสัมพันธ์ของเพื่อนก็นี่แหละค่ะอย่างที่บอกไปต่อมาค่ะเรามาดูในเรื่องของการสื่อสารกันบ้างนะคะการสื่อสารของชาววันพุธนะคะ การสื่อสารของคุณมันเหมือนกับว่าตัวคุณ ไม่ค่อยอยากที่จะพูด มีเรื่องเครียดๆอยู่เหมือนกันนะคะ จนไม่อยากที่จะพูดออกไป หรือแม้แต่กระทั่งการเก็บเรื่องเครียดๆหรือว่าความไม่สบายใจเหล่านั้นเอาไว้ด้วยตัวคนเดียวนะคะ ดังนั้นก็คือณัฏฐ์ขอเปิดไพ่เพิ่มให้ดีกว่านะคะ ในเรื่องของคำพูด สุดท้ายก็คือยังไม่บอกใครอยู่ดีนะคะ คือมันเหมือนกับว่าโอเค ถ้าเกิดว่ามีปัญหาอะไรขอเคลียร์ใจตัวเองดีกว่าที่จะให้คนอื่นมานั่งเคลียร์ ถ้าเกิดว่าไม่ไหวจริงๆก็ค่อยไปหาคนอื่น แต่ขอจัดการด้วยตัวเองก่อน ใช่หรือเปล่านะคะสำหรับชาววันพุธ สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันมาได้เลยนะคะ ต่อมาค่ะเรามาดูในเรื่องของญาติพี่น้องกันบ้าง ญาติพี่น้องของชาววันพุธค่อนข้างที่จะโอเคนะคะ ไม่ได้มีปัญหาอะไรกันค่ะ ถือว่าจัดการได้นะ ไม่ได้แย่อะไรหรือว่าไม่ได้มีคือได้ไพ่ใบนี้มานะคะ ในเรื่องของญาติพี่น้อง ณัฏฐ์มองว่าชาววันพุธเองอะค่ะ ญาติพี่น้องของคุณอาจจะ ถ้าเขามีเรื่องเขาถึงจะเข้ามาหาคุณนะคะถ้าเกิดว่าเขาสุขสบายหรืออะไรเงี้ยค่ะเขาก็จะเฉยๆก็จะห่างๆกันสักหน่อยหนึ่งนะคะ ต่อมาทีนี้เรามาดูในเรื่องของบุตรหลานกันบ้างค่ะสำหรับบุตรหลานของชาววันพุธนะคะถือว่าบุตรหลานค่อนข้างที่จะให้คุณมากพอสมควรเหมือนกันคิดอะไรอยากได้อะไรนะคะเขาก็โอเคเพียงแต่ว่าบุตรหลานของคุณอาจจะเป็นคนขี้งกนิดนึงเป็นคนบ้าสมบัติอะค่ะเป็นคนบ้าเงินสมมตินะคะว่าถ้าเกิดว่าเป็นลูกหลานคนอื่นถามว่าอยากได้อะไรก็อาจจะเป็นขนมของเล่นหรือนู่นนี่นั่นนะคะก็ตามแต่ช่วงวัยแต่ว่ากับเด็กคนนี้เขาค่อนข้างที่จะแบบของเงินแล้วกันของเงินเก็บในบัญชีดีกว่ามีความสุขมากกว่าอะไรอย่างนี้จะเป็นในลักษณะนั้นนะคะแล้วก็ถ้าเกิดว่าเขาอยู่ในวัยทำงานแล้วอะค่ะเขาก็ค่อนข้างที่จะเหมือนเป็นคนที่ มีหัวในเรื่องของการทำธุรกิจมากพอสมควร ทีนี้ในตำแหน่งของปุตตะเนี่ยในตำแหน่งของบุตรหลานนะคะยังสามารถพูดถึงในเรื่องของบริวารได้ด้วยสำหรับบริวารของชาววันพุธนะคะบริวารของคุณถือว่าโอเคค่ะ บอกอะไรไปหรือว่าทำอะไรไปเขาค่อนข้างที่จะโอเคถ้าเกิดว่าเม็ดเงินถึงนะหมายความว่าถ้าเกิดว่าเงินอัดฉีดสูงเขาก็พร้อมที่จะทำแบบเต็มที่เรียกได้ว่าเงินมาการแสดงไปนะคะถ้าเงินน้อยในการแสดงอาจจะไม่ค่อยเต็มใจสักเท่าไหร่อันนี้คือณัฏฐ์ยกตัวอย่าง ต่อมานะคะเรามาดูในเรื่องของอุปสรรคกันบ้างค่ะ อุปสรรคของชาววันพุธนะคะข้อแรกเลยค่ะบางทีสิ่งที่คุณจะทำหรือว่าสิ่งที่คุณทำอะไรต่างๆนานาคุณมักจะต้องสู้ด้วยตัวคนเดียวบางทีคนรอบข้างอาจจะไม่ค่อยได้เห็นด้วยกับคุณสักเท่าไหร่นะคะทั้งนี้ทั้งนั้นคุณก็จะต้องยึดมั่นแล้วก็ยืนหยัดด้วยตัวคุณเองแต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่เข้มแข็งพอบางทีคุณอาจจะแพ้ไปก็ได้นะคะดังนั้นก็สู้ๆนะคะ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของความรักกันบ้างค่ะความรักของชาววันพุธนะคะ ได้ไพ่ใบนี้ค่ะตำแหน่งนี้คือตำแหน่งของคนที่มีคู่แล้วมีแฟนมีสามีหรือว่ามีภรรยาแล้วนะคะไพ่ตำแหน่งของความรักนะรู้สึกว่ามันเป็นความรักที่ค่อนข้างที่จะโอเคคุณรู้จักลูกเล่นเล่ห์เหลี่ยมหรือวิธีการทั้งแข็งทั้งอ่อนหรืออะไรต่างๆนานาเยอะแยะมากมายนะคะหวานซ่อนเปรี้ยวเลยทีเดียวก็ถือว่าเป็นการจัดการความสัมพันธ์ความรักที่ค่อนข้างที่จะโอเคเปิดไพ่เพิ่มให้1ใบนะคะแต่ว่ามีปัญหาอะไรบางอย่างที่คาราคาซังกันมานานและไม่ได้รับการแก้ไขปัญหาสักทีหนึ่งล่วงเลยมาจนถึงช่วงของเดือนกรกฎาคมแต่ว่าเรื่องเหล่านี้นะคะเอาไปพูดให้คนอื่นฟังแต่ไม่ยอมมาแก้ไขด้วยกัน2คนนะแต่คนอื่นรู้หมดเลยนะแต่ตัวเองไม่รู้หรือว่าคู่ของคุณไม่รู้และอย่างนี้จะแก้ไขปัญหาได้ยังไงนะคะสำหรับชาววันพุธเนาะ เปิดไพ่คำแนะนำให้ดีกว่านะคะสำหรับคนที่มีคู่แล้ว คำแนะนำที่35บอกว่า มีผู้ใหญ่ช่วยเหลือนะคะมีคนอุปถัมภ์นั่นหมายความว่าคุณไม่สามารถที่จะแก้ปัญหาได้ด้วยตัวคุณหรือว่าตัวคู่ของคุณเพียงลำพังคุณจำเป็นที่จะต้องมีกาวใจมาช่วยแก้ไขหรือว่ามาช่วยพูดให้หรือว่ามาช่วยปรับทัศนคติกันได้นะคะจะเป็นในลักษณะนี้ผู้ใหญ่สามารถช่วยคุณได้อาจจะเป็นพ่อแม่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะหรือแม้แต่กระทั่งใครก็ได้ที่สนิทกันทั้งคู่หรือว่าเข้าใจปัญหาแล้วก็มีวุฒิภาวะมากพอ ต่อมานะคะเรามาดูในเรื่องของความรักกันบ้างค่ะสำหรับความรักนะคะเริ่มต้นจากคนโสดสนิทแล้วก็จะตามมาด้วยคนโสดที่สถานะความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะสำหรับคนที่โสดสนิทได้ไพ่ใบนี้นะคะคือณตอนนี้คุณไม่ได้โฟกัสในเรื่องของความรักสักเท่าไหร่คุณโฟกัสในเรื่องของการเงินมากกว่าในขณะเดียวกันถ้าเกิดว่ามีคนเข้ามาเขาก็จะต้องมีพร้อมในเรื่องของความมั่นคงทั้งงานและเงินเพราะไม่อย่างนั้นคุณก็จะไม่เลือกคุณก็จะไม่แบบไม่มองนะคะเปิดไพ่เพิ่มเติมให้สำหรับคนที่โสดสนิทค่ะ สำหรับคนที่โสดสนิทนะคะถ้าเกิดว่าเขาคนนั้นเข้าหาทางพ่อแม่ของคุณพ่อแม่ของคุณรักและเอ็นดูอะไรเงี้ยค่ะคุณก็จะเลือกเพราะพ่อแม่ชอบถ้าเกิดว่าพ่อแม่ไม่ชอบคุณก็อาจจะไม่พิจารณา สำหรับคนที่โสดสนิทนะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคุณก็ยังคงมุ่งมั่นในเรื่องของการหางานและการทำและการหาเงิน เปิดไพ่เพิ่มให้นะคะ1ใบสำหรับคนโสดที่สถานะความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนค่ะ สำหรับคนที่สถานะความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะได้ไพ่ใบนี้ค่ะ กับคนที่ไม่ชัดเจนบางทีถ้าเกิดว่าชาววันพุธอยากที่จะชัดเจนมากขึ้นคุณอาจจะต้องเป็นฝ่ายเริ่มต้นหรือว่าเป็นฝ่ายรุกก่อนหรือว่าเป็นฝ่ายสานความสัมพันธ์หรืออะไรก็ได้ที่เป็นคุณเริ่มก่อนนะคะถึงจะโอเคเพราะถ้าไม่อย่างนั้นมันก็ยังคงไม่ชัดเจนต่อไปเปิดไพ่คำแนะนำเพิ่มให้1ใบนะคะสำหรับคนที่สถานะความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนค่ะ คำแนะนำที่106นะคะบอกว่าทำความเข้าใจกับคนรอบข้างซะบ้างโดยเฉพาะกับคนที่รักคุณ บางทีตัวคุณอาจจะมีความดื้ออยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าบางทีอาจจะ มองไม่ออกว่าสิ่งที่เขาต้องการที่จะสื่อมาคืออะไรหรือว่าคุณไม่เข้าใจในสิ่งที่เขาทำให้กับคุณอย่างนี้นะคะ ดังนั้นคุณก็อาจจะเป็นที่จะต้องเริ่มก่อนนั่นแหละอย่างที่บอกไปในเรื่องของความสัมพันธ์การสานต่อหรือว่าการพัฒนาหรือแม้แต่กระทั่งการชวนคุยการชวนเดทการไปชวนไปดูหนังทานข้าวหรืออะไรแบบเนี้ยนะคะ ต่อมานะคะเรามาดูในเรื่องของการงานกันบ้างค่ะการงานถือว่าสบายๆนะคะคุณโชคดีตรงที่มีคนคอยช่วยเหลือ ให้งานเหล่านั้นผ่านพ้นไปได้ด้วยดีค่ะ ส่วนในเรื่องของชื่อเสียงแล้วก็การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งค่อนข้างที่จะโดดเด่นมากๆมีหลายๆคนนะคะสนใจคุณกำลังจับจ้องมองคุณอยู่อย่างเช่นหัวหน้าหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเรียกได้ว่าคุณอยู่ในสายตาของเขานั่นแหละนะคะดังนั้นพยายามประพฤติตัวให้ดีนะบางทีดีไม่ดีอาจจะมีข่าวดีก็ได้นะคะเพราะคุณค่อนข้างที่จะมีความตั้งใจในเรื่องของงานมากพอสมควร ทีนี้เรามาดูในเรื่องของโชคลาภกันบ้างนะคะโชคลาภของชาววันพุธได้ไพ่ใบนี้ค่ะโชคลาภของคุณเนี่ยณัฏฐ์ก็แอบรู้สึกกันนะคะว่ายังคงเกี่ยวเนื่องกับเรื่องของงานถ้าโชคในเรื่องของการเสี่ยงโชคอะไรอย่างนี้ณัฏฐ์ไม่ได้แนะนำให้เล่นหรืออะไรนะคะแต่สมมติถ้าเกิดว่ามีคุณมีสัตว์เลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณอาจจะไปลองคุยกับเขาแล้วก็ลองไปขอหรืออะไรเงี้ยแต่คือแบบไม่ใช่ให้ไปจุดธูปหรือว่าไม่ใช่ให้ไปถูแป้งไม่ใช่แบบนั้นนะคะแต่หมายความว่า ลองดูแล้วกัน ถามว่ามีไหมก็มีแหละ แต่ณัฏฐ์แอบรู้สึกนะคะว่ามันจะไปโดดเด่นในเรื่องของงานมากกว่าในเรื่องของการเสี่ยงโชค แต่พูดถึงในเคสในกรณีที่ถ้าเกิดแบบอดไม่ได้จริงๆที่จะซื้ออะไรเงี้ยค่ะ อาจจะลองนับเล็บสัตว์เลี้ยงดูซิว่าเท่าไหร่ หรือว่าลองดูการกระทำของเขาหรือแบบเอาตัวเลขให้เขาเลย แล้วก็ดูซิว่าเขาเลือกหรือว่าเขาดมอันไหนอะไรเงี้ยค่ะ อันนี้เป็นแค่ guideline เท่านั้นนะคะ ต้องบอกนิดนึงใส่ดอกจันเอาไว้หน่อยนึงนะคะว่าการอ่านไพ่แบบนี้เป็นการอ่านไพ่แบบ general reading เป็นการอ่านไพ่แบบโดยรวมและองค์กว้างนะคะ ดังนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วย แต่คือด้วยความที่มันขึ้นมาแบบนี้เนาะ นั่นก็อ่านตามไพ่นะคะ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของความกังวลใจและความทุกข์ใจกันบ้าง ชาววันพุธนะคะณตอนนี้คุณเบื่อกับสถานการณ์เดิมๆที่เป็นอยู่ คุณค่อนข้างที่จะซีเรียส ค่อนข้างที่จะเครียด หรือว่าค่อนข้างที่จะเบื่อ มันเป็นความรู้สึกที่เบื่อหน่ายกับสิ่งที่ซ้ำซากและจำเจ คุณอยากที่จะมีชีวิตที่ดีขึ้น แต่คุณไม่รู้ว่าคุณจะ ทำยังไงให้มันดีขึ้น คือได้แต่นั่งมองอะแต่คุณไม่ทำแล้วคุณจะทำได้ยังไงบางอย่างนะ กับบางอย่างเนี้ยค่ะ ซึ่งจริงๆชาววันพุธว่าอ้าวก็ฉันแบบทำงานอยู่แล้ว ฉันเป็นคนบ้างาน ฉันโฟกัสอะไรเงี้ยค่ะ แต่มันเหมือนลึกๆอะคุณไม่ได้ต้องการสิ่งที่คุณเป็นอยู่นะตอนนี้ค่ะ บางทีคุณอาจจะอยากที่จะเปลี่ยนงานก็ได้ หรือว่าไม่ได้อยากที่จะอยู่ณจุดๆนี้ที่คุณเป็นอยู่ เปิดไพ่คำแนะนำเพิ่มเติมให้นะคะสำหรับความกังวลใจและความทุกข์ใจคำแนะนำที่ 97 นะคะบอกว่าในวันที่ก้าวพลาดให้ถือว่าเป็นรสชาติของชีวิต นะคะ นะขอเปิดไพ่เพิ่มให้1ใบค่ะสำหรับคนที่กำลังว่างงานอยู่ ได้ไพ่ใบนี้ค่ะบางทีในช่วงของเดือนกรกฎาคมนะคะงานหลักที่ได้เงินอ่ะมันอาจจะยังไม่มาก็ได้นะคะแต่คุณอาจจะได้มาคุณอาจจะได้ทำงานในลักษณะของงานการกุศลก็ได้ดีไม่ดีคุณอาจจะมีความสุขมากกว่าก็ได้นะคะงานการกุศลหรือว่างานมูลนิธิต่างๆอะไรเงี้ยค่ะซึ่งมันก็ได้งานได้เงินไม่ใช่ได้งานได้บุญด้วย ต่อมานะคะณัฐขอพูดถึงคนที่มี partner มีผู้ร่วมหุ้นหรือว่าผู้ร่วมลงทุนนะคะสำหรับใครที่ไม่ว่าจะเป็นทำธุรกิจหลักหรือว่าธุรกิจเสริมเองอะไรใดๆก็ตามนะคะณตอนนี้บรรยากาศของหุ้นส่วนหรือว่าบรรยากาศของคุณกับบริษัทที่ทำร่วมกันนะคะถือว่าค่อนข้างที่จะโอเคมันเหมือนกับว่า บริษัทของคุณถ้าเกิดสมมติทำในเรื่องของความงามหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยก็ลุคค่อนข้างที่จะดูดีแบรนด์ค่อนข้างที่จะโอเคภาพลักษณ์ดูดีแต่ในขณะเดียวกันก็มีความซ่อนความร้ายๆอยู่ข้างในนิดนึงนะคะก็คือเหมือนหวานซ่อนเปรี้ยวนั่นแหละนะคะก็ถือว่าโอเคค่ะ ณัฏฐ์ขอสรุปให้นะคะสำหรับชาววันพุธเนาะสิ่งที่จำเป็นที่จะต้องระมัดระวังนะคะข้อแรกเลยก็คือในเรื่องของการเงินค่ะมีเงินเข้ามานะคะแต่จะใช้หมดคือแบบว่าจะไม่ค่อยมีเงินเก็บสักเท่าไหร่แล้วก็อาจจะเครียดในเรื่องของเพื่อนสักนิดนึงเท่านั้นเองนะคะการงานค่อนข้างโดดเด่นค่ะชื่อเสียงก็มาแล้วนะคะผู้ใหญ่เขาจับจ้องและมองคุณอยู่ดังนั้นทำตัวให้ดีๆสำหรับในเรื่องของความรักนะคะถ้าเกิดว่าเป็นความรักของคนที่มีคู่แล้วเนี่ยถือว่าเป็นบรรยากาศที่ ที่อาจจำเป็นที่จะต้องหาคนช่วยในการเคลียร์ใจถ้าเกิดว่ามีปัญหากันอยู่สำหรับคนโสดนะคะไม่ได้โฟกัสเรื่องความรักเลยค่ะโฟกัสในเรื่องงานและเรื่องเงินถ้าเกิดว่ามีใครเข้ามานะคะก็จะต้องดูก่อนว่าเขาเหมาะสมไหมในความมั่นคงในหน้าที่การงานหรือแม้แต่กระทั่งในเรื่องของเงินทอง ทีนี้สำหรับคนที่สถานะความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะถ้าเกิดว่าคุณอยากที่จะชัดเจนคุณก็จำเป็นที่จะต้อง เป็นฝ่ายเริ่มต้นเป็นฝ่ายควบคุมเกมหรือว่าเป็นฝ่ายรุกก่อนค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับชาววันพุธใช่ไม่ใช่ละจริงไม่จริงยังไงสามารถคอมเมนต์พูดคุยกันมาได้นะคะและนอกเหนือจากดวงของคนทั้ง12ดวงของคนทั้ง7วันแล้วนัดยังมีดวงของคนทั้ง12เดือนเกิด12นักษัตริย์และดวงของคนทั้ง12 เดือนเกิดด้วยเอาใหม่12 ราศี12 นักษัตริย์12 เดือนเกิดนะคะก็สามารถเข้าไปเลือกดูเลือกฟังกันได้สำหรับใน อีกหัวข้อหนึ่งนะคะนั่นก็คือ PICK A CARD ค่ะ PICK a Card ของนัทมันเป็นการดูดวงแบบกึ่งส่วนตัวคุณเป็นคนเลือกกองไพ่ได้เองนะคะก็สามารถเข้าไปเลือกหัวข้อที่คุณถูกใจได้สำหรับวันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยค่ะเดี๋ยวเจอกันในคลิปอื่นๆนะคะสวัสดีค่ะ